สวัสดีครับคุณผู้ชม มาพบกับผมอีกหนึ่งคลิป สูตรวิ่งมาคู่ บนล่าง ตัวเดียว สำหรับงวดวันที่ สิบหก กันยายน หกเจ็ด นะครับ สูตรวิ่งตัวนี้นะครับและพร้อมกับมาคู่ได้ชุดไหนนะครับ ก่อนชมโปรดได้มาฟังคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ขอบพระคุณครับ ครับสำหรับนะครับก็เริ่มต้นกันใหม่นะครับสู้กันใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้อาจารย์ก็ขอเสนอเลขวิ่งตัวนี้นะครับไม่ทราบว่ามันจะมาอีกหรือเปล่านะครับนี่เป็นเลขวิ่งบนโดยตรงเลยนะครับ ที่ศูนย์นะครับตัวนี้ก็ออกไปที่ห้าศูนย์สี่นะครับแล้วก็มาแบบนี้เลยนะครับจนกระทั่งถึงผ่านไปงวดที่แล้วนะครับมันก็หกนะครับงวดนี้ศูนย์นะครับ ไม่ทราบว่ามันจะเดินต่อหรือไม่นะครับเพราะสูตรทุกสูตรแนวทุกแนวนะครับ มันมีที่มาแบบนี้นะครับบางครั้งเราหยิบสูตรที่ผิดนะครับโดยเฉพาะเลขสัญจรนะครับ ท่านก็คงจะทราบกันดีนะครับว่าเลขมันอาจจะออกเบิ้ลหรือออกหามนะครับแต่แล้วมันก็ออกมาอย่างที่อาจารย์คิดไว้นะครับมันก็พลาดไปเลยนะครับก็หลุดหมดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับนอกจากเลขวิ่งตัวนี้นะครับคือวิ่งศูนย์มันจะเดินต่อหรือไม่นะครับก็มาดู คู่นะครับ คู่ที่เราได้นะครับขึ้นโลโก้ว่ามันเป็นสูตรมาคู่นะครับทั้งบนและล่างนะครับก็เอาแค่นี้พอนะครับ ก็ไม่ให้มากเกินไปหรือไม่ให้น้อยเกินไปนะครับพอท่านจะได้เห็นทางวิ่งของตัวเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดงวดเท่านั้นเองนะครับ เราจะมาดูคู่เลยนะครับตัวนี้มาจากตัวไหนนะครับก็ชี้แจงโดยรายละเอียดนะครับเพราะมันเลขมันมีที่มานะครับมันจะผิดถูกนั้นเป็นเรื่องของธรรมชาติสูตรนะครับ เอาเก้าสิบสามมานะครับเนี่ยเก้าสิบสามนะครับเก้าสิบสามจนกระทั่งถึงงวดนี้นะครับอ่าศูนย์หกนะครับที่เพิ่งออกผ่านไปนะครับก็คือตัวนี้เลยนะครับ ก็ เราเก้าสิบสามนะครับเราบวกเพิ่มตัวนี้ก่อนนะครับเราบวกเพิ่มบวกบวกเพิ่มเพิ่มเพิ่มแล้วเราก็ร้อยมาอย่างนี้เลยนะครับก็นะครับตัวนี้มันได้ที่สี่ใช่ไหมครับสี่ สี่แล้วจะเอายังไงนะครับถึงจะให้ได้คู่นะครับก็เริ่มจากตัวนี้เลยนะครับสี่นะครับเดี๋ยวขอเลื่อนมาสักนิดนะครับจะได้เห็นตรงนี้ชัดๆหน่อยนะครับ สี่นะครับเราก็เอาตัวนี้เข้ามามันมีกี่ตัวนะครับลองดูนะครับมี ตัวหนึ่งก็คือเก้าอ่านะครับ ตัวที่สองก็คือสามนะครับ แล้วก็สอง อ่าแล้วก็ห้านะครับ ตัวนี้เลยนะครับเนี่ยอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวอย่าเลื่อนขึ้นไปหน่อยนะครับทีนี้เราก็สี่ตัวนี้ลงมาเลยนะครับมันเป็นคู่โต๊ดก่อนนะครับคุณครับเนี่ยสี่ สี่ สี่ลงมาแบบนี้นะครับมันก็ออกในคู่นี้นะครับมันออกที่อะไรครับ อ่าออกที่ตัวนี้นะครับเนี่ยศูนย์สี่นะครับเราก็ได้สองตัวเป็นสองตัวนะครับมันออกไปที่ ห้า ศูนย์ สี่นะครับ อ่าลองดูนะครับแล้วงวดถัดมานะครับ เราร้อยกันนะครับได้อ่าสองนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ แปด เก้านะครับตัวนี้นะครับที่อาจารย์ขึ้นโลโก้ว่ามันเป็นบนล่างนะครับก็คือมันออกที่เก้านะครับออกที่เก้าเดี๋ยวเอาเอาตัวนี้มาตั้งก่อนนะครับ อ่ามันมีกี่ตัวครับหนึ่ง สองเท่ากับเลขสามตัวนะครับก็ตั้งไปเลยนะครับศูนย์ แล้วก็สี่ อ่าแล้วก็แปดแค่นี้เองนะครับเนี่ยเลขสามตัวนะครับเราก็เอาเก้าตัวนี้นะครับ ปากกาแดงวงสักนิดนะครับมันก็อาจจะออก อย่างนี้เลยนะครับมันก็เป็นแนวทางแบบนี้นะครับ อ่าเก้ามันไปล่างนะครับมันอยู่ตัวนี้เราก็มองหาไม่เจอแล้วนะครับเอาเก้าลงมานะครับเก้า อ่าแบบนี้เลยนะครับเก้า เก้า เก้า เก้านะครับเนี่ยก็ถูกเลยนะครับถูกเก้าแปดนะครับข้างบนก็ อ่ามันถึงมันมันจะมีศูนย์ตัวนี้นะครับแต่เราก็ต้องพึ่งอีกสูตรหนึ่งถ้าเราจะเอาสูตรตัวนี้เพราะเลขเดี๋ยวนี้เขาพยายามสับบนสับล่างนะครับก็ตัวนี้มันก็ออกไปที่อะไรครับอ่าแปดเก้าตรงนะครับก็เป็นเลขล่างไปนะครับข้างบนออกที่ห้าศูนย์สาม ห้าศูนย์สามนะครับท้ายก็ออกไปแปดเก้าตรงๆนะครับก็ออกแบบนี้เลยนะครับอ่าเรามาดูงวดถัดมานะครับ งวดถัดมาเราได้อะไรนะครับ ก็ร้อยกันเลยนะครับ ได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่าใช่ไหมครับเนี่ยหกเราก็เอาที่เหลือลงมาเลยนะครับมีอะไรบ้างครับ หนึ่ง สองและสามตัวอีกนะครับเราก็ตั้งไปเลยนะครับถึงแม้เลขมันจะเบิ้ลยังไงก็ ศูนย์ใช่ไหมครับศูนย์อ่าเดี๋ยวเลื่อนกันไปนิดนะครับศูนย์ แล้วก็สาม แล้วก็หกอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยเราก็เอาหกยิงเลยนะครับหกตัวนี้เลยนะครับเนี่ยหกตัวนี้ หก หก หกใช่ไหมครับเนี่ยนะครับ อ่าเลขมันก็ผลปรากฏมันก็ออกไปที่หกตัวนี้นะครับมันก็ออกไปที่อะไรครับ สามหก นะครับมันออกที่สามสามหกนะครับสาม สามหกนะครับ สามสามหก คุณครับอาจารย์นะไม่ไม่ถือนะครับว่าคอมเมนต์ของท่านนะมีความหมายมากนะครับอาจารย์สิบนิ้วขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ยังให้ความเมตตานะครับอาจารย์ก็ทำไปตามสูตรนะครับคุณครับเราก็ไม่รู้เลยครับว่าเลขมันจะออกแบบไหน งวดที่แล้วอาจารย์ก็ยอมรับนะครับเราฟันผิดนะครับแต่ เลขวิ่งเลขอะไรของอาจารย์ท่านก็เห็นอยู่แล้วนะครับว่ามันถูกจริงๆนะครับ งวดนี้นะครับ แล้วก็ลองล้อกันดูเลยนะครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งใช่ไหมครับเนี่ยหนึ่งนะครับเราก็เอาที่เหลือเนี่ยลงมาเลยนะครับ งวดนี้นะครับคุณครับมันกลายเป็นเลขที่ บางครั้งนะครับมันไม่ลงตัวนี้มันมาลงอยู่ข้างล่างตัวนี้นะครับเราก็มันสุดปัญญานะครับบางครั้งบางทีนะครับมันเป็นเลขที่ อ่ายังไงล่ะครับเลขอะบางครั้งมันมัน เราจะให้มันตรงดิ่งดิ่งดิ่งอย่างเงี้ยมันบางบางครั้งมันก็เนี่ยนะครับมันจะหลุดมาแค่ตัวเดียวตัวนี้เองแค่นั้นเองนะครับเนี่ย ถึงถึงเลขจะอยู่ในนี้สามสี่ตัวแล้วนะครับหนึ่งสองสามสี่ตัวใช่ไหมครับเนี่ยบางทีมันก็หายไปดื้อๆอย่างเงี้ยนะครับถ้าเราจับมามันจะหายหมดเลยใช่ไหมครับมันก็ออกกับตัวนี้มันออกอะไรนะครับศูนย์หนึ่งสี่นะครับเนี่ยงวดนี้เราก็ยอมให้มันพลาดไปแต่เลขวิ่งของเราก็ยังอยู่ใช่ไหมครับอ่าเลขวิ่งของเราก็ยังอยู่นะครับ อ่าส่วนอ่าเลขอ่าเลข อ่าเลขบนนะครับมันออกสี่หกนะครับมันใช้ตัวนี้เป็นทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับตัวนี้มันมาล่างนะครับมันก็เลยจำจำต้องยอมนะครับมันก็ออกแต่เลขวิ่งเราไม่พลาดนะครับอย่างเงี้ยแล้วจับไปมันก็มีหนึ่ง สาม หนึ่ง หก หนึ่ง เก้าแล้วก็หนึ่ง ห้าอย่างเงี้ยนะครับมันก็ไม่ถูกนะครับอันนี้ก็ถือว่าผิดไปนะครับคือเราได้ ได้เลขวิ่งนะครับมันออกที่ ศูนย์สี่หนึ่งนะครับศูนย์สี่หนึ่งนะครับบางครั้งมันอย่างนี้นะครับเลขนะครับแล้วมาดูงวดถัดมาอีกนะครับ ได้แล้วนะครับได้หนึ่งใช่ไหมครับหนึ่ง สองสาม สี่ห้าหกเจ็ด แปดเนี่ยนะครับมันอย่างนี้นะครับแปด แปดนะครับแล้วก็เอาเลขในนี้มาตั้งนะครับหนึ่งสองสามสี่ตัวนะครับอ่าสี่ตัวก็คือสี่ นะครับ หนึ่ง ห้าหกใช่ไหมครับ เลขวิ่งของเราแปดเราก็เอาแปดลงมานะครับแปด แปด แปดลงมานะครับอย่างนี้นะครับแปด แปดอ่านะครับมันก็ออกตัวนี้นะครับ ถึงไม่ถูกในหน่วยสิบนะครับแต่เจ็ดอะไรเขาอยู่ในใกล้ๆนี่ครับอย่างเช่นตัวนี้ก็ศูนย์อยู่ใกล้ๆกันอย่างเงี้ยนะครับแต่แต่เราต้องหาจุดยืนนะครับ หาจุดยืนคือตัวนี้นะครับ อย่างนี้นะครับเนี่ยมันก็ออกไปที่อะไรครับ แปด อ่า หก เจ็ดใช่ไหมครับตัวนี้แปด หก เจ็ดนะครับ ก็อย่างนี้นะครับเลขท้ายมันก็ออกไปที่สอง แปดเนี่ยมันก็อยู่ใกล้ๆกันแค่นี้นะครับคุณครับเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าท่านมองเห็นนะครับมันก็อยู่ใกล้ๆกันแค่นี้นะครับ งวดที่แล้วนะครับผมอาจารย์ก็ไม่พลาดนะครับเพราะอาจารย์ทำได้อยู่แล้วนะครับเก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่นะครับก็อาจารย์ก็ฟันเสมอกันไปเลยนะครับก็พอได้นิดหน่อยนะครับ อาจารย์ไม่ได้มาคุยโม้โอ้อวดนะครับอาจารย์ก็ทำไปตามสูตรนะครับอาจารย์ก็เตือนเสมอนะครับว่าเลขสัญจรและโดยเฉพาะเลขทุกสูตรมันเข้ามันผิดมันถูกอยู่เรื่อยนะครับ แล้วมาดูนะครับงวดที่แล้วนะครับถ้าเราสูตรนี้มาใช้มันก็ใช่ไหมครับบางครั้งเราเอาสูตรมาเนี่ยนะครับเราหยิบมันพลาดนะสูตรทุกสูตรทุกแนวนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ใช่ไหมครับเนี่ยนับนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับเนี่ยไม่อาจารย์ไม่ไม่มีการที่ว่าจะหลอกลวงท่านเลยนะครับอาจารย์ทำไปตามสูตรจริงๆนะครับไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ลงมาเลยนะครับมันมีกี่ตัวหนึ่ง สอง สาม อ่าสี่ตัวนะครับงวดนี้มันสี่ตัวนะครับก็เอามาเลยนะเอาลงมาเลยนะครับ งวดที่แล้วนะครับเนี่ยถ้าเราใช้สูตรนี้มันก็เพราะเราวิ่งแล้วก็ใบเล็กของเราบางท่านก็ถูกเพราะใบเล็กของเราก็ยังขอบคุณอาจารย์อาจารย์ก็ดีใจนะครับ สามใช่ไหมครับตัวหนึ่งก็สามตัวหนึ่งก็ศูนย์ก็แค่นี้เองนะครับเนี่ยเราเอามาใส่ตัวไหนใส่ตัวหลังมันก็ไม่มันก็กลับกันแค่นั้นเองนะครับเราใส่ตัวหน้ามันก็ถูกตรงใช่ไหมครับเนี่ยศูนย์ศูนย์ศูนย์อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับมันก็ถูกนะครับ เพราะเลขบางตัวนะครับคุณครับมันมันไปตามสูตรตาม step ของเขานะครับ มันก็ออกไปที่อะไรครับหกศูนย์หกนะครับ ก็แบบนี้เลยนะครับ อ่าแล้วก็มาดูนะครับงวดนี้นะครับเลขมันก็มีน้อยนะครับมันก็คือแค่สามตัวนะครับ เราได้เลขวิ่งอะไรนะครับ อ่าบางท่านชอบนะครับก็เอาไปเป็นแนวทางได้นะครับอาจารย์ไม่เคยที่จะอ่านะครับสูตรทุกสูตรนี้ให้แบบแจ่มแจ้งจริงๆนะครับคุณครับไม่มีคลุมเครือนะครับ เราร้อยกันแล้วได้อะไรครับเราได้แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับ สอง สาม สี่ ห้านะครับห้าเป็นตัววิ่งนะครับห้ามันจะมาหรือไม่นะครับเหตุการณ์ข้างหน้าไม่มีใครทราบนะครับคุณครับก็ทำได้แบบนี้นะครับก็เห็นเห็นแบบนี้นะครับเห็นเห็นแบบนี้เลยอ่าเลขข้างบนเรามีอะไรบ้างครับก็ลองลองดูนะครับ ศูนย์ หกเนี่ยหกทั้งสามตัวเลยนะครับแล้วก็เหลือสองอีกตัวเดียวด้วยนะครับอ่าแล้วเอามาใส่ด้านหน้าหรือใส่หลังนะครับก็เหมือนกันเราก็กลับเอาแค่นั้นเองนะครับ เราใส่ด้านนี้ก่อนก็ได้นะครับอ่าตัวนี้ไปเลยนะครับอย่างนี้ อ่านะครับเนี่ยนะครับมันก็เป็นแบบนี้เองนะครับสำหรับสูตรหวยนะครับคุณครับก็มีแบบนี้เองนะครับ มันจะเข้ามันจะหลุดมันจะอะไรมันเป็นธรรมชาติแต่เราได้เห็นทางวิ่งของจริงนะครับไม่มีการไป เติมแต่งไม่มีการไปดัดแปลงอะไรทั้งสิ้นนะครับเนี่ยอย่างนี้เราบวกกันอย่างนี้ใช่ไหมครับตัวนี้มันก็ได้สิบสองนะครับเราใส่สอง แทนเข้าไปเลยนะครับได้สี่ตรงๆก็เอาสี่มาใส่อย่างนี้นะครับ ก็จนกระทั่งงวดที่แล้วมันก็ถูกจริงไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย ศูนย์เขาอยู่ตัวนี้ด้วยนะครับแต่มันก็ชนศูนย์ศูนย์เห็นไหมครับเนี่ยแล้วก็หกอย่างเงี้ย บางครั้งนี่นะครับสูตรหวยนะครับใช้ โปรดใช้นะครับหาท่านล็อกหวยเป็นวันไหนแล้วนะครับท่านถึงจะเข้าใจเลยนะครับว่าไม่มีอีกแล้วนะครับคุณครับที่เราจะเอาความจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะอาจารย์ก็คิดมามากมายนะครับหวยนะครับคุณครับแต่หวยสัญจรนี่เราก็ยอมแพ้อยู่แล้วนะครับอาจารย์ก็ยังบอกว่ามันจะเบิ้ลอาจารย์ก็ยังเขียนโลโก้เลยว่าหวยงวดนี้มันจะเบิ้ลไม่เบิ้ลตรงก็เบิ้ลหาม ท่านลองให้ความเป็นธรรมนะครับก็ลองเปิดย้อนดู สักหลาย ๆ ตลบหน่อยนะครับ แล้วท่านก็จะเห็นความจริงใจของอาจารย์ แล้วท่านก็จะไม่กล้าที่ว่าจะอะไรอาจารย์ไม่ถือหรอกนะครับ คุณครับมันมันผิดมันอะไรต่างๆ แต่อาจารย์ก็ทำอย่างนี้นะครับขึ้นมานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อาจารย์ก็คงจะนะครับจากลาท่านเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับท่านที่ยังให้ความอนุเคราะห์กับนะครับสมุนไพรแบรนด์ไม่เท่าฤาษีของเรานะครับ เพราะตอนนี้นะครับท่านก็รู้อยู่แล้วนะครับ การภูมิแพ้ของคนเรามันมีเยอะ แต่สมุนไพรของเรานี่นะครับคุณครับ สามารถที่จะช่วยท่านได้นะครับ อย่างเช่นอาจารย์นี่นะครับประคับประคองอันที่จริงเราไม่เคยเป็นหวัดอีกแล้วนะครับ แต่มันทนกับสภาพอากาศไม่ไหวนะครับ ก็เป็นนิดเดียวมันก็หายทันทีนะครับ อย่างเช่นเมื่อวานนี้หายใจแทบจะไม่ออกนะครับ ที่ลงคลิปลงอะไรไปแล้วก็ได้ยินเสียงเลยนะครับ เพียงนิดเดียวเราก็ฟื้นได้เลยนะครับ เพราะเรามีนะครับเจ้าสมุนไพรแบรนด์ไม่เท่าฤาษีของเรานะครับ อย.อะไรถูกต้องหมดนะครับ คุณครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ไม่มีขมไม่มีอะไรเลยนะครับ สวัสดีสำหรับคลิปนี้นะครับ ติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าอาจารย์จะมีช็อตเด็ดตัวไหนมาให้ ให้ท่านได้ดูนะครับสำหรับท่านที่ใช้ใบเล็ก ท่านก็ขอบคุณนะครับ ท่านก็ยังถูกแบบนี้เลยนะครับ